มีเงินมีทองหรือว่าอยาก จัดงานเกิดให้เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย พอเพิ่นแบบบ่แม่นว่าจัดใหญ่โตหรอกอยากให้มีเค้กให้เพิ่นเป่าแหละจักก้อนเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ซำใดให้ทาง พอน้ำผิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นน้ำกันอีกทีหนึงเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบปกับซองแม่น้องน้ำผิงเนาะโดยกับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทางแม่น้องน้ำผิงกำลังสิปอกหวาย มาเด้อเนาะมากินแกงหวายน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลยโดยตอนนี้ กำลังสิมาปอกหวายแกงกินตอนแรง โดย ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเลยขออนุญาตนุ่ง ขาเครื่องเนาะเพราะว่า ฮ้อนแห้งหลายมาแต่เวียกแล้วก็ถอดขายาวออกบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเลย พอดีเราก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคนเดียวว่ามื้อนี้ ทางน้ำผิงกับพ่อ ไปหาเลาะดินได้งอแงอยากให้พ่อพาไปเลาะ ลูกพ่อพ่อแม่พี่น้องเลย มาแต่เวียกนี่ก็ให้แต่พ่อเอานอน ส่วนสบุญก็สิรับเวียกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเวียกในเฮือนในซ่านแหละ ระหว่างมาแต่เวียกแต่งานเนาะ เนี่ย บางทีเพิ่นอยากกินอ่อมหวาย ใส่จิโร่ เอามีนะก็ใส่กระดูกหมูเนาะ แต่ว่ามีจิโร่แม่เพิ่นซื้อมาให้ แม่ซื้อมาแต่ทางนาอยู่นาเพิ่นซื้อมาให้ หมูก็ชอบหวาย แกงแซ่บ หวายช่วงนี้มันแบบมันมุกผมเป็นพี่น้องเลยยอดมันก็ยอดใหญ่ โอ้ยเจอห่อนแห้งขนาดเลย มาเด้อมากินออมไว้น้ำสบู่พ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่งเป็นน้ำ อ้าวทำบระวังเนี่ยก็เป็นปักมือแล้วนี่ เอิ้น ข้าวปอกก่อนจะหน่อยน้องน้ำพิงมานี่สิปอกก็ได้เลยนี่ มันสิมาสอบพ่อแม่พี่น้องเลย อืม อยากซอยอยากซอยแค่อย่างนี้กำลังดื้อ เอ้ยทรายอยู่น้ำก็ดีเพราะเอ้ยทรายเงาะดิบหยัง เอ้ยทรายเมื่อน้ำน้องเอ็ดมานี่ เพิ่นก็เลยงอแงแน่วันนี้บ่มีหมูดิน พอเพิ่นก็เลยพาไปหาเลาะดินเพื่อนป้า ลงไปเพื่อนป้าเพื่อนน้องบิวคุณประจัก สองเพื่อนนี่แหละเนาะ อืม เอ๊ะโอ้โหกินมือไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อ้าวตาย เจ็บเลยแบบเจ็บป๊าบเลยนี่วายนี่น้ำมันนี่ ของกินเนี้ย น้ำได้ แต่ว่า สมซ่าสมุนนี่ก็บ่ค่อยได้กินดอกทั้งว่าทั้งมีเพิ่นมักทำไมพี่น้องเลย ตัวนี้เอาใจพัวแน่เนาะ เดี๋ยวไว้ทอง สีอารมณ์ปวนปวนแน่พ่อแม่พี่น้องเลย อ่าตัวออกหลายพดนี่ หัวอ่อนหนึ่งชับ หัววาย มุกคักแท้ตัวนี้ อ้าอุ้ยเอาแล้วแม่พี่น้องเลย เลือดชัดเลย เจ็บไปดีวาวายนี่ มาตรงนี้บุกบอกเลยเรา ยันปักมือเราอะ ฮอดฮอด ไม่เอาเอาไว้สู่พัวกินมานี่ โอ้ยอดมันมุกคักดีๆนี่ตัวนี้ ยอดใหญ่คัก อ่าตัว ว่าชีเอ้ว่าชีโทรหายเย็นมาปอกหายอยู่ แต่เพิ่นก็ยากน้องเอ็มน้องเอ็มบ่นอนเพิ่นว่า น้องลำไส้ก็เอาบ่กุ้มสบายในเพิ่นบ่นอน เช่ เนาะ ตัวนี้น้ำไม่บาด เป็นคายเป็นมัดมัดละเศร้าพัน เศร้าพันนี่ก็เป็นเงิน เป็นเงินบาทกับประมาณแปดสิบกว่าบาทเนาะสองพัน ประมาณหนึ่ง หนึ่งมันก็สิมีหลายยอดอยู่ไปพี่น้องเลย เอาไปครอบครัวหน่อยตอนแรกว่าสิแกงชูทั้งสปานเพิ่นกินแต่สปานเพิ่นมาอยู่ เพิ่นเมื่อก่อนเพิ่นมาดิดน้ำ ซื้อมาทั้งหมดสี่มัดให้แม่ตู้มัดหนึ่งให้ป้ามัดหนึ่งแล้วก็เอาไว้สองมัดไว้สีแกงคือทั้งสปานกินแล้วก็ทั้งสเย็นเพิ่นก็สิขึ้นมากินน้ำกัน นี่แต่ปล่อยกับเขาสเย็นเพิ่นได้ได้ป่ะนี่สปานกับเมื่อได้เนาะ แม่เพิ่นมาสินอนค้างคืน เลยเปลี่ยนใจ กลับเมื่อเพิ่นนะ ใกล้เมื่อวันเกิดอ้ายแล้วจังมาเพิ่นวันเกิดพ่อน้ำผิงเนาะ กะ มา เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาเพื่อนพี่น้องเลยว่าวันเกิดของวาวทองมี วันใดสบุญเพิ่นได้ยินแว่วๆวันเกิด วันเกิดของวาวทองมีเมื่อวันที่ยี่สิบสองเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยวันที่ยี่สิบสองนี่ ใกล้นี่แหละมื้ออื่นนี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย อื่น ถามว่าสิจัดงานเกิดให้เพิ่นบ่เฮากะ ย่านสิบ่ได้จัดหรอกเอาสิแบบ กินแต่พี่เป็นน้องแต่ปกติแต่ละปีหันกับบ่ค่อยได้จัดจัด ตั้งแต่อยู่ร่วมกันก็ว่าทอมมี่นี่เคย เคยจัดบ่บ่เคยเพื่อนพี่น้องเอ้ย ที่ผ่านมาเฮาก็บ่มีเงินเนาะมีแต่แบบว่าบอก สองสองคนผัวเมียเบอร์เดย์สองคนผัวเมีย ว่าขอให้อยู่ดีมีแฮง บอกหักผัวกับพ่อเพื่อนพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีหยังให้ให้แต่ความหักความ เป็นห่วงเป็นใยกับพ่อเนาะ โดย ก็เฮาก็ได้ออก ว่าวันที่สองนี่ทางสปานมันก็ถามอยู่ว่าเช็ดกินหยัง ย่านสิบ่ได้เฮ็ดบอกเพิ่น เพิ่นว่าถ้าบ่ได้เฮ็ดหยังแหละสิบ่ได้มาเด้อเพิ่นว่ากะยังบ่ฮู้เนาะยังตอบบ่ได้เว้ยพี่น้องเอ้ย มัน ถ้าถามเจ้าตัวของตัวเพิ่น เพิ่นก็ ครบรอบสามสิบปีสามสิบแปดปีพอดีเนาะ จังหวัดตรงนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เคยอยู่ทำกันนี่เคยเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะเคยอยู่อัน แถวสมุทรสาคร อยู่ห้านโครุญญาแต่ทั้งเจ้เพิ่น ซื้อของอันซื้อเค้กมาให้เป้าเราก็โอ้ดีใจ บ่เคยเคยตั้งแต่เกิดเราบ่เคยเป่าเค้กจ้าเทื่อเพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลย ดีใจปีนี้ก็จักสิได้เค้กให้เราเป่าดูบ่เนาะ กะมาถามมารุ่นมาชมน้ำกันวันเกิดของบาวทุมีมื้อวันที่สอง จะฮอดนี่เพื่อนพี่น้องครบรอบสามสิบแปดปีเนาะโดย เป็นอ้ายของสบุญเจ็ดปีเพื่อนพี่น้องเลยสบุญสามสิบเอ็ดเนาะโดย กะ ไปดื่นเฮาเจ็ดปี ดังบอกตรงนี้ แบบนี้ถ้าแม่คนโทรมาถามมาไอ้มิทันทักมาเนาะ ว่า ไอ้ น้ำพิงนี่ติดไผ่แท้ระหว่างพ่อกับแม่ อยู่น้ำไผ่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องน้ำพิงเนาะ ระหว่างแม่บ่อยู่ก็อยู่น้ำพ่อก็ได้ที่ผ่านมานี่ก็สบุญก็ไปมุกกะพ่อพ่อเพิ่นบ่ได้ไปก็อยู่น้ำพ่อเพิ่นมื้อ ถ้าว่าพ่อไปก็อยู่น้ำแม่ แต่เวลานอนนี่เพิ่นสินิ่น ให้พ่อเอานอนพ่อแม่พี่น้องไว้ทั้งน้องน้ำพิงก็ขอโทษเนาะเพิ่นเริ่มเอิ้นปะปาได้แล้วเป็น ไอ้หนึ่ง หนึ่งปีกับหนึ่งเดือน ครบวันที่สิบหกนี่แม่นหนึ่งปีกับสองเดือนเนาะ เอิ้นปะปาเอิ้นแม่เอิ้นน้องเอิ้นเอิ้นชายได้แล้ว เป็นวังค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังหักเอิ้นเนาะแต่ปะปานี่เอิ้น แจ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเอิ้นพ่อเพิ่น แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแบบ บางครั้งก็แบบว่าฮู้คือฮู้จักความบางครั้งก็คือนิดหน่อยแบบ ก็คือว่ากำลังหัดเว้าอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยส่วนหลายคือสมมุติเว้าแหละเวลานอนเพิ่นสิดิ้นให้พ่อนอนสิเอิ้นหาพ่อ เอิ้นหาป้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 าให้ป้าป้าเอานอนเนาะ เพราะมันตั้งแต่ใดมาเนี่ยความแบบว่า เวลาหลับเวลานอนเนี่ยทั้งว่าทั้งนี้เพิ่นสิให้ความสำคัญกับลูกหลายแต่ว่าเพิ่นสิเอาแบบว่าเพิ่นเอาลูกนอนเป็นกว่าสะบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ใดมาแล้วเนาะ เวลาลูกบ่เป็นเวลาลูกบ่สำบายเป็นไข้เป็นหยังก็ ทั้งบ่าวทั้งมีเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าบ่ได้รับบ่ได้นอนกว่าสะบุญเพิ่นสิให้แม่นี่เป็นคนให้สะบุญนอนนอนเพิ่นเป็นคนนั่งอุ้มลูกอุ้มหยัง เป็นพ่อย่อมกะตอนนี้ ก็ยอมรับว่าเป็นพ่อที่ดีเพื่อนพี่น้องเลยแต่อนาคตจะสิเป็นจังไรเฮาก็บ่ฮู้เนาะเว้าล่วงหน้าบ่ได้แต่ปัจจุบันนี้ยอมรับว่าดีเพื่อนพี่น้องเลยบ่ได้แม่นมาย่องผัวตอนผัวบ่อยู่เนาะ โดยก็ถามมาให้เครียดกันบ่ บ่ค่อยได้ให้เพื่อนพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลาที่จะเอาตัวนี้มา มาใส่ในสมองเนาะ ส่วนหลายก็ตื่นมานี่ ทั้งว่าทั้งมีนี่สิอยู่กับลูกเลย สบุญนี่กะ สิออกลุกมาลุกมาตอนเช้านี่ต้องลุกมาหนึ่งเข่า หนึ่งเข่าแล้วก็ซักผ้าเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วก็แม่นอาบน้ำจะอาบน้ำให้ลูกป้อนข้าวป้อนหยังให้ลูก ส่วนหลายไปพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยมีเวลาแบบว่าสิมาเว้าแบบยงแยกให้กันแล้วหั้นนะเนาะ จักได้อะไปมื้อหน้าไปพี่น้องเอ้ยเฮาเว้าล่วงหน้าบ่ได้เนาะ อนาคตของเฮาสิเป็นจังใดเฮาก็บ่ฮู้ตอนนี้ดี มื้อหน้ามื้อในมื้ออื่นมื้อฮื้อมันสิเป็นจังใดก็บ่ฮู้เนาะโดย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันคุมื้อนี้เฮ็ดให้มันดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้เถียงกันไผสิว่าดีเนาะพ่อกับแม่เพิ่นก็ยังบอกอยู่ตอนเฮาไปต่อต่อแคนเขาก็คอน กูละมึงอย่าว่าเว้าใส่กันเพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นยังสอนอยู่ เดี๋ยวห้องเจ้าเราข่อยอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิอยู่ร่วมกันโดน แต่ก็จักสิจักสิได้ซำใดเนาะแต่ว่าสะเบินก็อยู่กับบ่าวมีมานี่ก็ ปีที่ห้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปีที่ห้าแล้วนี่ อยู่กับตรงนี้นี่ ห้าปีแล้วอยู่กับเพิ่นมานี่ ก็ผ่านประสบการณ์มา หลายพอสมควรน่ะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเฮ็ดงานนำกันสองผัวเมียก็อยู่ไทยก็เพิ่นก็บ่ทนถามได้จี้เพิ่นก็ว่าถามว่าเฮาเคยให้เคยเครียดกันบ่ตั้งแต่มาอยู่นี่เกือบสองปียังบ่เคยได้ยินว่าผัวเมียเว้าแบบไม่ยอกไม่แยกกันเพิ่นก็เจ้เพิ่นก็จนถามเนาะ หรือว่าแบบ ก็เพิ่นก็จักสิหายอย่างเรานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัน มีหยังก็แบบถามกันมีหยังก็คุยกันนะเนาะสมมุติว่าสบุญอยากไล่หยังสบุญถามเพิ่นเพิ่นก็ ให้ซื้อบางทีเพิ่นบ่มีก็สบุญก็ให้เพิ่นซื้อ ส่วนนายก็จะบ่จำเป็นในดีพวกเสื้อผ้าทางเฮาก็บ่ค่อยได้ซื้อกันเพิ่นพี่น้องเอ้ยล้นๆซื้อเทื่อนึงเป็นเสื้อผ้า โดย นั่นแหละปีนี้โคตั้งความหวังก็ว่า ถ้ามีเงินมีทองก็ว่าอยาก จัดงานเกิดให้เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย พอเพิ่นแบบบ่แม่นว่าจัดใหญ่โตหรอกอยากให้มีเค้กให้เพิ่นเป่าอะไรจักก้อนเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ซำใดให้ทาง พ่อน้ำผิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นนำกันอีกทีหนึงเนาะโดย เมื่อละเออที่สองเพิ่นแหละสิ สิเฮ็ดจังไดหรือว่าจัดหรือบ่จัดก็ อาสิพาเพิ่นไปทำบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันดับแรกเนาะ พาทางพ่อน้ำผิงเพิ่นไปทำบุญใกล้ๆนี่แหละอยู่แถววันธาตุนี่เนาะ แถวเขาเคยไปนี่แหละเพื่อนพี่น้องเลย พาเพิ่นไปทำบุญวันเกิด ต้องพาลูกพาผัวไปทำบุญ ใหญ่คักอีหลีตัวนี้ วาย โอ้ตัว ไปทำบุญมาแล้วก็ตอนแรกมาก็จะชิว่ากันยังไงทั้งทีมงานเฮา ที่แบบมานั่งกินนั่งหัวกันธรรมดาไม่ได้หาแบบนั่นหรอกหาแต่หมู่หาพวกแหละที่ว่าจะมันจะมีงบเนาะ โอ้ก็ ออกมาตะแม่แม่เนาะได้ทักมาทางเฟซ มันได้ยินสั่งสบุญเล่า แล้วมันเกิดว่าตรงนี้ใกล้สิมาหอดแหละ มีแต่มันเกิดในเพิ่นบ่ค่ะยังบ่ฮู้เฮ้ยพี่น้องเลย ส่วนหลายก็ สิพาเพิ่นไปทำบุญนั่นแหละอันดับแรกเนาะ ปล่อยปูปล่อยปลาไปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปล่อยนกปล่อยเอียนเนาะ มันเกิดช่วงมันเกิดของชาวบุญกับบ่ค่อยได้ไปใช่นะ หาเวลาเนี่ย มันบัดหนาวพ่อพ่อแม่พี่น้องมันเกิดของชาวบุญพ่อมันก็บ่เตียง โอ้ย ว้าวตัวมุกคักอีดีตัวนี้ใหญ่คักอีดีตัวนี้ลายนี่ หอมหอมแซ่บ ไปมานี่ยังเหลืออีกสองนอ นี่นอที่สามมันสมบูรณ์นี่ ทั้งห่อนทั้งยางเพิ่นยังตอนนี้บอกไว้ก่อนแต่สิเซน้ำไปก่อนเดี๋ยวจังไปหนึ่งเขาเนาะ หนึ่งเขาแล้วก็เขาก็จัง แกงเพื่อนพี่น้อง แกงไว้เล่าแหละจนได้ ช่วงนี้เพื่อนพี่น้องน้ำน้ำหนักของชะบุญมันขึ้นหลาย ขึ้นแห้งขนาดได้ตอนนี้ กะซี เฮ็ดเอาไม้เรากิน แบบบางครั้งก็กินอยู่แต่กินบ่หลาย แต่ว่าเฮาบ่กินเฮาก็ต้องเฮ็ดของกินไว้ให้เพิ่น บ่แม่นเออตัวเองบ่กินแต่บ่เฮ็ดได้บ่ได้ได้เว้ยพี่น้องอันนั้นสิอยู่นำกันบ่ได้ว่าซั่นเนาะ นั่นแหละข้อหาที่ว่า สิผิดกันถ้าเฮาบ่กินก็บ่เป็นหยังขอให้เฮ็ด กับข้าวกับน้ำไว้ให้ลูกให้ผัวกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าตัวเองบ่กินแต่บ่เฮ็ดบ่เอาได้ไปซั่นเนาะ อันนี้ก็บ่ได้แม่นว่า เฮาดีหรอกแต่ว่าเผื่อไว้ เฮาบ่กินเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อปอกแล้วพุ่นไง คักอีดีตัวนี้ อีกสองหน่อบัดนี้ อ้าตะกะมันนี่น้ำพริกมาจับนี่พอแห้งแล้วนี่น้ำลายจับ กินมือมุนมาได้นี่ อืม กินหูกระปูกระปอง อยู่คนเดียวว่าอยู่คนเดียว ขอบ ต้องขอบคุณขอบคุณนะ เอฟ ซี ได้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ได้ค่ะว่าเบิ่งสบุญนางเว่าอยู่คนเดียวปอกไว้ก็ขอให้ เฮงๆด้วยถึงในวันที่หนึ่งเด้อเนาะสิบเดือนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมีอย่างแบบ ออกมาปอกไว้นางเว่านางลม อยู่คนเดียวพอได้มีหมูมีปากมีเว่าพ่อแม่พี่น้อง เว่าไป ปอกไปน้ำเนาะมันก็เพิ่นแต่ว่าปอกอยู่คนเดียวบ่เว่าอยู่บ่จานึงกะ ในสิน้ำเด้อปักมือ อืม นี่ หมดกลายครับ บอกอยู่ห่างกำแพงเพื่อน อืมเป็นตัดหางมันอ่อนก็ได้ โอ้ย ไปโอเคไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญก็จะได้ขอล่ำลาไปก่อนผู้ ตอนนี้ทั้งว่าทุ่มีเพิ่นกับมาแล้วผู้ เอาลูกมาแล้วไปพี่น้องเลย โดย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เขาว่าชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ขาดโฆษณาเนาะโดยที่เขามาติดตามทางช่องแม่น้องน้ำผิงได้ตลอดเด้อต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังมานี่ลูกสาวข่อยมารับแล้วเนาะ มาต้องการเลยพี่น้องเลย โอ้กำลังถอยรถเข้าบ่แม่นลูกนอนแล้วบ่จัก อ๋อยันนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพราะว่าเพิ่นนอนเพิ่นอยากเมื่อน้องแม็กเมื่อกี้นี่ บ่แม่นนอนแล้วบ่จัก ถอยหน้าถอยหลังอยู่ยันจับลูกข้างหนึ่งโอ้จับพวงมาลัยข้างหนึ่งเด้เนาะ อ๋อโดยป้าโอเคเว้ยพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวล้างมือไปเอาน้องน้ำผิงเข้าห้องก่อนบัดนี้ โดยขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุทุกคนเด้อที่ฮักเพลง สาวบุญบ้านมาแล้วก็แม่น้องน้ำผิงก็บ่าวทองมีโดยตลอดเนาะโดยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี